ธาตุอาหารของมูลไส้เดือนนะครับ สูงกว่ามาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง เริ่มจากนะครับไปซื้อตัวไส้เดือน นะครับประมาณ
อืม
3 กิโลก่อนเริ่มแรกมาเลี้ยงนะครับมันทดลองเลี้ยงก่อน
ค่ะ
ก็ไปหาความรู้ตามออนไลน์ นะครับ ปรากฏว่าเสียชีวิต
เป็นยังไงคะ
3 กิโลครับ
ทั้งหมดเลย
<laughs> ใช่ครับ เราก็เข้ากลุ่ม Young Smart Farmer นะครับ ทางกรมส่งเสริมก็ส่งเราไปอบรมเพื่อเพิ่มความรู้นะครับ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะพัฒนาการเลี้ยงไส้เดือนของเรา
ถ้าเป็นมูลไส้เดือนที่เอาไปใส่ในดินบำรุงดินแบบนี้กิโลกรัมหนึ่งมันก็30กว่าบาทแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยธรรมดา10กว่าบาททำไมถึงเลือกตัวที่แพงกว่าจะไปแข่งกับปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอื่นๆยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรมิติใหม่ NEXT GEN ปรับวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำค่ะวันนี้มากับไอเดียการทำเกษตรแบบใหม่นะคะที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การปลูกพืชเท่านั้นค่ะแล้ววันนี้นะคะจะมาพูดคุยนะคะกับตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรนะคะที่เขาใช้องค์ความรู้ที่เขามีรวมไปถึงขยายเครือข่ายเพื่อทำให้ธุรกิจเกษตรของเขาเนี่ยมีรายได้อย่างยั่งยืนเลยนะคะและธุรกิจนั้นก็คือ การเลี้ยงไส้เดือนค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดคุยค่ะกับว่าที่ร้อยตรีธนเมธวงศ์กลัดไกรศิลป์ประธาน Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรีวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมธุรกิจเกษตรจังหวัดนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เติ้ลนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะพี่เติ้ลอยากให้พี่เติ้ลเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการมาเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเริ่มมายังไงคะ
ผมเป็นอาจารย์มหาลัยเนาะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็มีเกษตรกรนะครับ เป็นลูกศิษย์
อืม
หลายท่านอยู่นะครับ แล้วก็ เกษตรกรเนี่ยเราต้องการพัฒนาเกษตรกรของจังหวัดนะครับ ก็เลยสนใจเรื่องไส้เดือนที่จะปรับปรุงดินนะครับ ปรับปรุงคุณภาพดินพัฒนาระบบนิเวศนะครับ
อืม
ในการทำเกษตรเนาะผมก็เลยศึกษาเรื่องการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อที่เอามาใช้สอนนักศึกษานะครับ ในการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือเริ่มจากที่เราสอนนักศึกษาก่อนแล้วก็เริ่มมีความรู้เรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนแบบนี้นะคะพอเรามีองค์ความรู้มากขนาดนี้ค่ะจุดเริ่มที่เราเริ่มมาเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยตอนไหนเราเห็นประโยชน์อะไรของเขาอะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม เริ่มจากนะครับก็คือ กลับมาอยู่นนทบุรีแล้วตอนนั้นนะครับ กลับมาอยู่นนทบุรีแล้วเราก็ศึกษานะครับเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับคุณสมบัติของ เขาเรียกมูลไส้เดือนเนาะ ว่ามีธาตุอาหารอย่างไรบ้างนะครับ พบว่าธาตุอาหารของมูลไส้เดือนนะครับ สูงกว่ามาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ก็เลยมีความสนใจที่จะเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อเอามาทำเป็น ตัวเสริมอาหารพืช
อืม
นะครับ เราก็เลยไปซื้อตัวไส้เดือน นะครับประมาณ
อืม
3 กิโลก่อนเริ่มแรกมาเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
มันทดลองเลี้ยงก่อน เราก็ไปหาความรู้ตามออนไลน์ ปรากฏว่า
เป็นยังไงคะ
เสียชีวิต3กิโลครับ
ทั้งหมดเลย
<laughs> ใช่ครับเสียชีวิต3กิโลเลยครับเพราะว่าเราไปศึกษามาแล้วเขาวิธีการที่เขาเลี้ยงนะครับก็คือว่าการเอาแบบว่าไส้เดือนเอาไว้บน bedding เนาะบนอาหาร
อืม ค่ะ
อ่ะทำให้เกิดการว่า bedding ร้อนไส้เดือนก็หนีออกมา
อืม
เสร็จแล้วพอไส้เดือนตายเราก็เริ่มแบบหาวิธีใหม่แนวทางใหม่นะครับเราก็ไปปรึกษานะครับกรมวิชาการเกษตรบ้างกรมส่งเสริมการเกษตรบ้างนะครับเข้ากลุ่ม
อืม
Young Smart Farmer นะครับเพื่อไป หาเพื่อนนะครับไปกลุ่มเดียวกันอะไรศึกษาหาความรู้เพิ่มนะครับทางกรมส่งเสริมนะครับก็ส่งเราไปอบรม2วันแล้วก็ไปอบรมตามเขตนะครับนั่นนะครับเพื่อเพิ่มความรู้นะครับเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะพัฒนาการเลี้ยงไส้เดือนของเราก็คือเราก็ได้เทคนิคมา
อืม
ในการเลี้ยงก็คือว่าเราควรจะ
อืม
แบ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะพอมูลวัวพร้อมไส้เดือนก็จะเข้ามากินเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็หาวิธีพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อืม แล้วอย่างนี้เริ่มเลี้ยงเป็นแล้วแล้วเราเริ่มได้มูลไส้เดือนกรรมวิธีของการที่เราเลี้ยงอะค่ะเริ่มต้นเนี่ยเราเลี้ยงกี่ตัวก่อนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากี่กะละมังหรือแบบไหนก่อนนะคะ
เริ่มต้นที่เรา3กิโลเราเพิ่มมาเป็น10โลครับ10 โลก่อน
อืมพอเลี้ยงได้แล้วก็เป็น10โล
ใช่ครับอัตราการขยายตัวนะครับ10โลต่อเดือนหนึ่งจะเพิ่มประมาณ2โลโดยประมาณ
อืม อืมโอเคหมายถึงตัวไส้เดือน
ฮะอัตราการขยายใช่ครับ
เพิ่มปริมาณไส้เดือนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
ครับผมมันจะพออาหารพอมันผสมพันธุ์ขยายตัวมันก็จะเพิ่มประมาณ2โลจาก10โล
พูดถึงสายพันธุ์ไส้เดือนหน่อยค่ะจำเป็นไหมว่าต้องหลากหลายสายพันธุ์หน่อยไหมแบบเนี้ยค่ะ
ไม่จำเป็นครับผม
ค่ะ
เราชอบเลี้ยงแบบไหนก็เลี้ยงแบบนั้นได้เลยครับมันจะไส้เดือนก็จะนิยมมันจะมี4อยู่4สายพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ก็จะมี AF ครับ African Nightcrawler นะครับแล้วก็มี Blue Worm แล้วก็มี Tiger แล้วก็มีขี้คุขี้ตาแร่นะครับ ซึ่งขี้คุขี้ตาแร่จะเลี้ยงแถบเหนือทางเหนือเขาจะเลี้ยงเอาแต่น้ำเขาไม่ได้เอามูลเนาะแต่สามพันสายพันธุ์เนี้ยเอามูลด้วย
อืม อืมโอ้ อาโอเคก็แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่ความชอบแล้วแต่มูลที่เราวางแผนไว้ว่าจะลงทุนตัวไหนเอามาเลี้ยงไส้เดือนแบบนี้นะคะพันธุ์ไหนที่เขานิยมที่สุดคะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ นิยมที่สุดจะเป็น AF ครับ
AF นะคะแบบนี้ถ้ามองในมุมที่ว่าอยากเริ่มลงทุนก็อาจจะลงทุนสัก3กิโลก่อนแบบนี้แล้วเราก็เลี้ยงเขาไว้ถ้าเลี้ยงได้แล้วเขาไม่น้องเขาไม่เสียชีวิตซะก่อนอย่างเงี้ยก็คือระยะยาวเลยถูกไหมคะ
ครับ African Nightcrawler ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ นี่แหละนี่ก็คือสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมก็ได้หรือว่าเป็นอาชีพให้กับธุรกิจเกษตรของเกษตรกรรุ่นใหม่ก็ได้แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยแต่เห็นว่าถ้าเป็นมูลไส้เดือนที่เอาไปใส่ในดินบำรุงดินแบบนี้กิโลกรัมหนึ่งมันก็30กว่าบาทถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยธรรมดา10กว่าบาททำไมถึงเลือกตัวที่แพงกว่า
ใช่ครับ ครับ ด้วยกระบวนการขั้นตอนนะครับและคุณภาพของมันนะครับก็คือว่าถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับก็คือพอไปใส่ต้นไม้เนี่ยบางทีมันเกิดการย่อยสลายไม่สมบูรณ์
อืม
มันก็มีความร้อนแล้วก็มีความเค็มสูงนะครับในดินแต่มูลไส้เดือนเนี่ยมันเกิดการย่อยสลายจนสำเร็จกระบวนการแล้วก็คือว่า
อืม
กลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็ไส้เดือนกินกินกลายเป็นมูลพอมูลเสร็จมันก็กระบวนการมันก็ process มันย่อยสลายจนสมบูรณ์จนไม่มีความร้อนทำให้ใส่ต้นไม้ได้ปริมาณมากหรือว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าปลอดภัยต่อต้นไม้ด้วยครับ
อืมก็คือสารอาหารครบกว่าแล้วก็เป็นความเป็นธรรมชาติของเขาก็คืออยู่ในดินอยู่ในธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้รบกวนต้นไม้หรือพืชผลเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วจะไปแข่งกับปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอื่นๆยังไง
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ของผมอยู่นนทบุรีเนาะก็จะเป็นกลุ่มชุมชนเมืองนะครับก็คือว่าเขาก็เอาไปใช้ในปลูกผักกินเอง
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยครับหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับตามบ้านหรือว่าจัดสวน
ก็คือเป็นเกษตรในเมืองว่างั้นนะคะก็จะเน้นกลุ่มในเมืองอีกแบบหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาจริงจังแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของความสวยๆงามๆการปลูกผักกินเองหรือว่าดูแลในเรื่องของสุขภาพอย่างลึกเลยแบบนี้อยากให้รู้สึกว่าทั้งระบบเนี่ยมันเป็นระบบแบบคลีนๆอันนี้ก็คือจันนิยมมากๆในกลุ่มคนเมืองราคาแบบนี้ก็เลยเหมาะสมอยู่ถูกไหมคะ
ครับ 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 ครับผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มที่อยากได้อาชีพเสริมนะครับก็จะมาอบรมกับเรานะครับอบรมกับเราเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นผลิตใช้เองที่บ้านนะครับแล้วก็หารายได้ในชุมชนในหมู่บ้าน
อืม
อย่างเช่นก็จะมีคนนะครับอยู่ในหมู่บ้านเนาะแล้วก็ทดลองเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ผลิตมูลไส้เดือนเองแล้วก็ขายคนในชุมชนของเขา
อาก็คือเป็นกลุ่มที่หารายได้เสริมด้วยอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศมา
อ่าครับผม ใช่ครับ ใช่ครับมีครับ
แล้วก็มา ทำเรือนเล็กๆในบ้านแบบนี้ถูกไหมคะ
ฮะ
ก็สามารถทำรายได้ได้แล้ว
ใช่ทั้งพนักงานออฟฟิศทั้งข้าราชการนะครับ
อานะคะอยากให้เล่าเรื่องของการทำการตลาดหน่อยค่ะซึ่งพอเรามีผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะเราทำการขายยังไงวางแผนการตลาดยังไงบ้างคะ
นะฮะ เรื่องการตลาดนะครับของผมแบบออนไลน์100%เลยครับ
อืม
เคยออกบูธแล้ว
ค่ะ
แต่เวลาแบกไปขายหนักมาก
เออ
เป็นมูลไส้เดือนหลายกิโลกว่า
<chuckles> ใช่หนักอยู่
โลนึงกว่าจะได้แบบเงินอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราทำการตลาดออนไลน์แล้วก็ส่งตามขนส่งดีกว่า นะครับเราก็ ยิง ad บ้างอะไรบ้างนะครับ
ก็คือเป็นช่องทางของเราเองเลยถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ แล้วก็แชร์ไปกลุ่มต่างๆกลุ่มคนรักต้นไม้
อือฮึ อืมเห็นว่าช่วยในเรื่องของเครือข่ายด้วยนะคะไม่ได้ว่าแค่เราคนเดียวแต่ว่ามีการแชร์ความรู้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะคะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเครือข่ายเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็คือโดยที่เราอยู่ในกลุ่ม Young Smart Farmer เนอะ
ค่ะ
เพื่อนเราอยู่ทั่วประเทศเลย ตั้งแต่เริ่มเราลดต้นทุนโดยที่เราหาเครือข่ายวัตถุดิบ ตั้งแต่มูลวัวเลยครับมูลวัวนมเนอะที่เราจะใช้เราก็จะหาเพื่อน Young Smart Farmer นะครับที่อยู่ในจังหวัดที่เขาเลี้ยงวัวนม อย่างเช่นราชบุรี อย่างเช่นสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะได้เครือข่ายทางได้ต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ
อา
ที่เพื่อนจะได้วัตถุดิบเนอะเอามาใช้ในการเลี้ยงไส้เดือนของเรา
อือฮึ ถือว่าเป็นต้นน้ำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผมกลางน้ำก็คือความรู้แล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วเพราะแต่ละคนเนี่ยเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะแล้วก็มีความรู้แบบว่าแต่ละคนได้ศึกษาใน
อืม
เรื่องเกษตรของตัวเองมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แลกเปลี่ยนกันได้แชร์ได้พัฒนาได้เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะนำมาใช้ในการทำเกษตรของเรานะครับได้เครือข่าย
อืม อืม
แล้วก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราไปได้ด้วยแล้วก็ของเพื่อนเราก็แนะนำเพื่อนได้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอด
สินค้าของเราสินค้าของเพื่อนแบบนี้ก็สามารถแชร์กันได้
ใช่ครับ ใช
ใน่จังหวัดเธอมีอะไรจังหวัดเรามีอะไรแบบนี้ก็สามารถแชร์กันได้ก็กลายเป็นว่าเปิดตลาดให้กับกลุ่มเพื่อนๆเราแล้วก็เราเองด้วยถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็การที่เราหาเขาเรียกว่าหาลูกค้าร่วมกันเนาะอย่างเช่นถ้าเรามีออเดอร์สั่งมาเนาะสมมติมูลไส้เดือน10ตัน5ตันอะไรประมาณเนี้ยเราก็สามารถสั่งกับเพื่อนได้นะครับให้เพื่อนแบบมาส่งให้เพื่อนแพ็คให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมช่วยกัน นะ
แล้วเราก็ส่งลูกค้าอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นตัวไส้เดือนเราก็สั่งเพื่อนมาได้นะครับเครือข่ายเรา
อืม อืม เพราะลำพังคนคนเดียวจะทำ10ตันนี่คือก็เยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่ายไว้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ก็คือเป็นเครือข่ายที่ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำคือวัตถุดิบ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับผม ครับผม
ได้มูลวัวที่ราคาต่ำนำมาเลี้ยงไส้เดือนได้แบบนี้แล้วก็รวมไปถึงกลางน้ำก็คือแลกเปลี่ยนไอเดียกันในการเลี้ยงว่าจะเลี้ยงยังไงให้อยู่รอดในสภาพอากาศหรือดินแบบไหนอะไรยังไงแบบนี้ถูกไหมคะและก็ปลายน้ำนั่นก็คือเรื่องของการขายและว่า
ใช่ ครับ
ทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยเราจะไปรอดได้ยังไงแบบนี้ก็มีเครือข่ายรับของส่งของออเดอร์ต่างๆแบบนี้ก็เลยทำให้ครบวงจร
ใช่ครับ
ทำให้ธุรกิจเกษตรของเราอยู่รอดใช่ไหม
ครับผม
ดีมาก
ช่วยกันหาลูกค้าด้วยครับช่วยกันหาลูกค้าแลกเปลี่ยนกันลูกค้า
ๆอืม
แลกเปลี่ยนลูกค้าแลกเปลี่ยนผลผลิต
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเพื่อนมีอะไรเพราะว่าตัวไส้เดือนมันมีปัญหาที่การขนส่งเนาะ
อืม
ถ้าส่งระยะทางไกลหรือว่าเกินไประยะเวลานานเกินไปหรืออากาศร้อนเกินไปเนี่ยอาจทำให้น้องตายได้นะครับเราเลยต้องมีเครือข่ายนะครับ
อ๋อ อืม
รวมถึงคนที่มาอบรมกับเราด้วยนะครับ
อืม
ที่จะ สร้างอาชีพให้เขาสร้างรายได้เขาด้วยครับ
ถือว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้เลยไหมคะ
ยั่งยืนได้เลยครับเพราะว่าคนเราปลูกต้นไม้ตลอดเนาะแล้วต้นไม้ก็ต้องใช้ปุ๋ย นะครับใช้อาหารเสริมพืช
อืม
นะครับ แล้วก็มูลไส้เดือนอ่ะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีที่สุด เรียกว่าที่ดีที่สุดเลยครับเพราะว่าคุณภาพมันดีกว่าปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับแล้วก็ใช้ได้ปลอดภัยด้วย
อือฮึค่ะสุดท้ายเราก็ทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้แบบนี้แล้วก็เกิดการขายมีลูกค้ามีรายได้อย่างยั่งยืนแล้วตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมที่จะต่อยอดจากมูลไส้เดือนหรือว่าการเลี้ยงไส้เดือนบ้างไหมคะ
นะครับ ครับผม มันก็ทำได้หลายอย่างนะครับมูลไส้เดือนของเรานะครับก็คือสามารถเราไปหมักได้ไปหมักทำน้ำหมักจุลินทรีย์ได้ครับผม
อืม
ก็มันมีวิธีการอยู่ก็คือเอาไปใส่น้ำ100 ลิตรนะครับแล้วก็ใส่กากน้ำตาลใส่ออกซิเจนนะครับเลี้ยงเพิ่มจุลินทรีย์ขายเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนได้ครับ
อ
แล้วก็ไข่เราสามารถไข่มันจะเล็กๆเท่าเม็ดผักชีนะครับ
ืม โอ้เล็กมากค่ะ
เล็กมากใช่ครับเราสามารถคัดแยกขายได้ก็ส่งต่างประเทศได้ครับเพราะว่าบางท
อืมี
เป็นส่งมันเป็นตัวมันเป็นไปไม่ได้อะเนาะเราก็ต้องส่งเป็นไข่แทนอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ เพราะว่าไข่หนึ่งฟองนี่สามารถ ออกเป็นตัวไส้เดือนได้กี่ตัวนะคะ
ถ้าเป็นงานวิจัยต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าประมาณ20ตัวครับ
โอ้เพราะฉะนั้นส่งเป็นไข่ก็ถือว่ามีมูลค่ามากๆเลยนะคะนี่โอ้โหนี่คือต่อยอดได้อีกเพียบเลยจากการเลี้ยงไส้เดือนณวันนั้นใน3กิโลที่น้องตายหมด
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้โอ้โหมูลค่ามากมายมหาศาลและสามารถต่อยอดไปในอนาคตได้อีกแบบนี้นะคะวันนี้นะคะอยากจะให้ฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่หน่อยคือหลายคนน่ะอยากจะทำธุรกิจเกษตรแต่ว่ายังไม่แน่ใจยังลังเลว่าจะเริ่มต้น
ครับผม ครับ
ตรงไหนอะไรยังไงอยากให้แนะนำหน่อยค่ะ
ครับเริ่มแรกเลยนะครับเราต้องหาความรู้ก่อนครับหาความรู้แล้วก็เรื่องที่เราสนใจแล้วเราก็ต้องคิดว่าเราจะอยู่กับมันได้นะครับอย่างผมทำมูลไส้เดือนอย่างนี้ครับต้องอยู่กับมูลวัวนะครับตลอด <laughs> นะครับ
อา
เราต้องหาอาชีพนะครับหาหนทางเกษตรนะครับวิธีการเกษตรที่จะอยู่กับมันได้นะครับตลอด นะครับแล้วก็หาความรู้นะครับแล้วก็ ปรึกษาหน่วยงานราชการนะครับอย่างเช่นกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพื่อที่จะให้เขาอ่ะจะส่งเสริมเรานะครับไปหาความรู้และหา วิทยากรเก่งๆมาอบรมให้เราเพื่อเราจะได้พัฒนานะครับ ทางด้านการเกษตรของเรานะครับและที่สำคัญนะครับเราก็จะได้เครือข่ายด้วยนะครับอย่าง Smart Farmer นะครับมีอยู่ทั่วประเทศครับอย่าง Smart Farmer ที่กรมส่งเสริมการเกษตรนั้นได้สนับสนุนนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ได้แลกเปลี่ยนวัตถุดิบอะไรต่างๆได้แลกเปลี่ยนการค้าแลกเปลี่ยนการตลาดได้เราสามารถเอาสินค้าเราไปแลกขายกับเพื่อนก็ได้หรือว่าเอาสินค้าเพื่อนมาช่วยขายก็ได้แบบนี้นะครับ ทำให้เราอยู่ในวงการเกษตรได้นานครับผม
ค่ะก็สำคัญมากๆเลยนะคะเรื่องขององค์ความรู้ถูกไหมคะถ้าหากว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างนึงแต่เราไม่มีความรู้ไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นองค์ความรู้คืออันดับหนึ่งที่เราต้องมีนะคะรวมไปถึงอยากจะเข้ามามีองค์ความรู้ได้ก็ต้องไปเสาะหาแหล่งอบรมนี่อย่าง
ครับผม ครับ
Young Smart Farmer ก็ได้แบบนี้นะคะก็เข้าไปอบรมได้ความรู้มาเสร็จปั๊บที่สำคัญคือเครือข่ายค่ะทุกคนที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยได้เครือข่ายตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เติ้ลมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ
และนี่คือ EP ล่าสุดของเรานะคะอยากให้ติดตามกันไว้นะคะเกษตรมิติใหม่ NEXT GEN ปรับวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำตอนหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ